สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตีกับพาพี่น้องมาอยู่ในสวนผักของตีนะคะ บ้านผักนะคะเนาะเอ่อพอดีว่าตีเห็น เขามีตัวเพลี้ยนะคะ มีเพลี้ยมากินเอ่อพริกของตีนะคะ พอตอนนี้เขากำลังติดดอกติดหมากเนาะค่ะ ตีก็เลยว่าไปหาสูตรนะคะ สูตรมาฉีดพ่นเนาะค่ะเนาะแต่บ่รู้ว่าจะได้ผลส่ำใดเนาะคะตีก็ไปเบิ่งจากเอ่อ YouTube มาคือกันนะคะเนาะ <laughs> อีกอีกทอดหนึ่งค่ะ บางอย่างก็มีการได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะเดี๋ยวตีจะหันให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ก่อนที่เราจะไปฉีดแมลงเนาะค่ะเดี๋ยวตีจะให้เบิ่งก่อนนะคะว่าตีมีหยัง ให้ผลผลิตแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวตีให้เบิ่งนะ นี่ค่ะ ข้างหน้าเราเลยก็เป็นพริกหยวกนะคะตี ปีนี้เป็นอีหยังที่แบบว่าภูมิใจแฮงค่ะ แบบทุกปีบ่เคยได้กินพริกหยวกนะคะแต่ปีนี้คิดว่าจะได้กินอยู่ค่ะดำติดหมากแบบ ลูกใหญ่ยาวมากค่ะ จนจูผิดเลยค่ะ พี่น้อง จากการที่เราไปซื้อหมากเขามากินแล้วเราเอาเม็ดเข้ามาวางค่ะ เราก็มาปลูกนะคะเนาะอันนี้ก็ติดเบิ่ง ใหญ่ยาวไปค่ะ จูจูจนแบบ จนแบบงอนะคะ น้องพี่น้องแต่ที่จริงแล้วถ้าเกิดว่ามันอันนี้มันอาจจะยาวได้กว่านี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ติดนะคะ ติดหมากเต็มเลยติดดอกจับดอกค่ะ ปีนี้ถึงว่าผลผลิต ในการปลูกผักของตีถือว่าได้ได้ได้ผลดีอยู่ค่ะ อย่างเช่น นี่ทุกปีปลูกบ่เคยได้บ่เคยได้ชื่นชมค่ะ ปีนี้ออกมาแล้วพี่น้องจะได้กินแล้วค่ะนี่ ติดหลายเลยนะคะ ดอกบ่ร่วงค่ะ ปีนี้ปกติแล้วดอกจะร่วงนะคะ แล้วปีนี้นะคะ ตีมี plan ว่าจะเอาเขาไว้ในบ้านช่วงหน้าหนาวนำเนาะคะเนาะแล้วก็จะไปซื้อหลอดไฟสำหรับ ผักนะคะ มาใส่ เพื่อเขาจะรอดนะคะเนาะปีหน้าเขาจะบ่ได้ปลูกเพิ่มนะคะ แค่ตัดต้องตัดแต่งกิ่งแล้วก็ เพื่อว่ามันจะรอดเนาะค่ะเนาะ นี่มะเขือเทศก็ ติดหมากหลายแล้วค่ะ อันนี้มะเขือเทศจากการ ปักชำเนาะค่ะเนาะเอาทางแหนงเข้ามาปัก ตอนนี้เขาก็ติดหมากแล้วค่ะ นี่อันนี้เป็น เป็นเอ่อต้นกระเจี๊ยบเขียวกำลังจะติดคือกันค่ะนี่ อันนี้แห้งงามพี่น้อง แต่จะต้องมาเก็บไปกินเนาะค่ะ ให้เขาแตกไหมเนาะ งามใบบัวบกของตี อันนี้ก็สุกแล้วมะเขือเทศ เดี๋ยวตีก็จะเก็บก่อนเนาะค่ะ มะเขือเทศของตีเนาะ ลูกสวยมากค่ะ อืม แล้วก็จะมีเอ่อแตงแตงแตงไทยเฮาค่ะ แตงเอ่อแตงกวาไทย ลูกน้อยๆนะคะติดเต็มอยู่ค่ะนี่ ติดอยู่แต่ โดนเลยได้ค่ะหลายเดือนแล้ว แต่ก็โอเคอยู่เนาะ ส่วนพริกค่ะพริกพี่น้องได้ที่ให้เบิ่งนะคะเขาจับมาเลยนะคะแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเขา มีมีมีเพลี้ยมาจับค่ะเนี่ยเห็นบ่ ที่จะต้องมาฉีดพ่นเขาก่อนมันก่อนมันจะลามค่ะ อันนี้ก็ งามอยู่ พริกช่อค่ะพี่น้องเดี๋ยว ที่จะฉีดพ่นก่อนนะคะแล้วเขาค่อยเอา เอาน้ำมาหดเขาเนาะทิ้งไว้จะประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงเขาน้ำมาหดนะคะ เนี่ยพริกช่อ จับ เต็มเลยค่ะ ดกดกพี่น้อง ดกมากนี่ พริกนี่ค่ะหน้าหนาวติดเอาเข้าไว้ในบ้านน้ำน้ำนะคะติก็เลยต้องมาจำกัด เอ้ยกำจัดเพลี้ยก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นลามในในบ้านเฮาค่ะ อันนี้กำลังจับดอก อันนี้ก็จับดอกจับหมากเลยค่ะนี่หมากเพิ่น หวังว่าจะสุกก่อนหนาวนะคะถ้าบ่สุกก่อนหนาวบ่เป็นหยังค่ะเพราะเฮาไว้ในบ้านอยู่แล้วนะคะเนาะ มะเขือเปราะ เจ้าพระยา ที่จริงมีสี่ต้นค่ะ แต่ก็พี่เพิ่นให้มาตีบ่ได้เอาเข้าไว้ในบ้านเนาะค่ะอยู่นอกบ้านเนาะ อันนี้เป็นกะเพรา เกือบเป็นตายพี่น้องดีนะเอาเข้าบ้านทันค่ะ ที่จริงอะยางงามเลยใบมันโลนใบมันร่วงเหลือซ้ำนี่แหละค่ะตัวอื่นก็ตายไปหมดอัน ใบแมงลักต้นนี้งามกว่าหมู่เพราะว่า หลอดหนาวหลอดอากาศ เย็นค่ะ อันนี้มะเขือเปราะ อันนี้เริ่มสุกแล้วค่ะติดหมากเต็มเลย อันนี้ก็เป็นแขนงของคะน้าค่ะได้ไปกินแล้วรอบนึงค่ะ ได้ไปกินแล้ว อันนี้ก็มะเขือเทศจากการ เอาแขนงมาปักคือกันค่ะนี่ติดลูกแล้ว อันนี้เป็นเป็นจากแขนงต้นนี้ค่ะ เอามาปักนะคะเนาะ อันนี้ก็พริกหยวกหวานคือกันค่ะ พริกหยวกหวานได้ลูกพันลูกใหญ่อยู่นี่ นี่ หยวกหวาน นี่ค่ะอันนี้ ใบ ผักแพรวผักไผ่ นะคะตีซื้อมาปลูก ตีกำลังจะขยายเขาค่ะอันนี้ก็จะไว้ในบ้านนะคะช่วงหน้าหนาวเนาะ นะคะพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาจำกัดไอ้กำจัดเพลี้ยกันนะคะเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อพวก หนอนซ่อนหนอนซ่อนใบนะคะนี่ กินแม่ง กินเอ่อ ต้นเอ่อแม่แบงลักของตีนะคะตีก็จะมาจัดการเขาคือกันนะคะเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลบ่นะคะอันนี้เป็นสูตรใส่เอ่อกาแฟค่ะพี่น้อง พี่น้องมีสูตรใดแบบดีๆแบบเจ๋งๆอ่ะแนะนำตีใดนะคะ ตีมีปัญหาเนี่ยล่ะพี่น้อง อย่างอื่นบ่เท่าใดค่ะเพลี้ยลง ปัญหา อยู่ตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าเราต้องฉีดประจำนะคะเนาะ เพราะซุมนี้เขา ที่ว่าเขาจะไปฝังโตในดินนะคะหลังจากที่อันนี้เนาะมันบ่ตาย ที่เคยซื้อแบบชนิดที่แบบว่า ที่เขาขายในร้านค้าโดยเฉพาะนะคะ มาปลูกเอ้ยมาฉีดอยู่นะแต่ก็บ่ตาย ที่ใส่แบบนมนะคะนม ฉีดก็บ่ตาย พริกก็บ่ตายค่ะ แต่มันต้องเฮ็ดดู๋ๆนะคะเนาะ คิดว่า ตีก็บ่ค่อยเก่งเรื่องอันนี้ปานใดค่ะเรื่องแบบว่า ผักปลูกได้อยู่ค่ะแต่ว่าเรื่องกำจัดพวกแมลงพวกหยังค่ะบ่ค่อยชำนาญปานใดเพราะว่าเรา บ่ได้เป็นเกษตรมืออาชีพเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เฮ็ด พอได้ได้กินค่ะ เลยที่ว่ายามพอได้มีเราก็จะ ป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่มันจะลุกลามนะคะ เดี๋ยวติจะพาพี่น้องไปเก็บหลังจากนี้แล้วติจะพาพี่น้องไปเก็บอ่าราสเบอร์รี่ข้างนอกนำค่ะ เพราะมัน สุกหลายแล้ว ที่จะพ่น อาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะเนาะ คิดว่า ผู้ใดมาหา โอ้ใครมาหา อะไรลูกหึ เออนาตามมาอีกแล้ว นั่งนำ แสดงว่านางไปเอานกมันจะนกมาเลยเนี่ยค่ะแล้วก็มานำให้เข้าไปเบิง เกษตร จำเป็นพี่น้องปลูกพอได้กินค่ะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้นะคะเนาะบางทีไปซื้อเพิ่นมันก็แพงนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะโอ้ยพวกผักพวกอีหยังนะคะ แตะบ่ได้เลยล่ะค่ะพวกข้าวสงข้าวสารแต่ข้าวสารก็จำเป็นต้องซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ที่จะลองใช้วิธีนี้จัก สามสี่ครั้งเนาะค่ะเนาะถ้ามันได้ผล เพราะว่ามันก็ บ่มีอีหยังแบบ อันตรายนะคะมีแต่แค่มีแค่อ่า ตีใส่น้ำส้มสายชูไปนำค่ะ เพราะว่ามันจะได้อันนี้นะพี่น้องเนาะมันจะได้แบบมีกรด จักหน่อยแล้วก็ ตีใส่อ่าหยังก่อค่ะ น้ำน้ำยาล้างจานไปช้อนโต๊ะหนึ่งเอ้ยช้อนชาหนึ่ง แล้วก็กาแฟช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วก็ น้ำเปล่าค่ะ ผสมกัน ประมาณนี้นะคะเนาะฉีดแต่พริกค่ะอย่างอื่นเราบ่ฉีด ฉีดแต่ นะฉีดอันนี้ให้แน่ มันจะเผื่อมันลามมานี่นำ ปลูกผักในในเรือนในโรงเรือนนี่ค่ะในเอ่อ greenhouse นี่ จะค่อนข้างปลูก เอ่อเขาหยังเกาะ ดูแลยากอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศมันบ่ค่อยถ่ายเทถ้าช่วงไหนอากาศดีตีจะมาเปิดหน้าต่างให้เขาเปิดประตู ถ้าเกิดว่าอากาศบ่ถ่ายเทพวกนี้มันก็ จะมาเนาะค่ะเนาะ จะมารุม มากินใบกิน น้ำหวานจากดอก ของเนี่ยของพริกของมะเขือเนี่ยแหละค่ะ ฉีดใต้ใบด้วย เด็กน้อยบ่อยู่พอดีค่ะเลยได้โอกาส เด็กน้อยไปอยู่นำน้องสาวเพิ่นตั้งแต่ น้องมื้อเช้าแล้วค่ะตีก็ไปเฮ็ดแปลงผักอยู่หลังบ้าน ก็เลยคิดได้ว่าเออต้องมาฉีด ใบ เอ่อ พริกดอกพริก ต้นพริกก็เลย มาก่อนนะคะ ฉีดไปหามีแมงมีหยังหามันรอดให้เราได้กิน นี่ก็มีอยู่เดะค่ะนี่ อันนี้ตรงนี้ เพลี้ยก็มากินกันนะ ยอดอ่อนๆก่อนค่ะ โอเคแล้วเนาะน่าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะคิดว่า อันนี้ก็คงจะบ่มีเนาะค่ะ โอ้มีอยู่พี่น้อง จัดการเลยถ้างั้น นึกว่าสิบ่มี จัดการเลย ก่อนมันจะมาเอาของเราไปกินหมด นะ ตีทดลองก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็ว่าสูตรนี้มันโอเคนะคะเนาะ มันได้ผลแล้วตีก็จะมาแชร์ให้เนาะค่ะ เพราะตีก็ บ่ค่อยชำนาญในเรื่อง กำจัด วัชพืช ปานใดส่วนมากจะใช้วิธีเอามือบี้เอา <laughs> ก่อนหน้านั้นก็ลองวิธีอันนั้นมาแล้วมันก็ บ่ได้ผลเนาะค่ะพอช่วงอากาศเย็นมันก็ไปเองของมันค่ะพี่น้อง แล้วก็แมงตับเต่ามากินมันก็หายนะคะ พวกเพลี้ยนี่แหม แมงตับเต่ามากินเขาก็หายไปสักพัก อันนี้พอตีปิดบ้านบ้านพักไว้แมงตับเต่าบ่มา ก็ขึ้นมาอีก จ้าพี่น้อง ไปยาวแล้วค่ะคลิป เดี๋ยวตีก็จะจิ้มเข้าไว้สักก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยน้ำมาหดเข้าอีกรอบนึงค่ะ และคลิปนี้ตีขอตัวลาไปก่อนนะคะจะได้มาผ่อนคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ